คนอื่นเขาได้ม่วงกัน3ใบ กูได้1เกลือจัด เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับของวันที่7นะครับคือระบบการ์ดมันเพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าเลเวลโลกเนี่ยมันปลดล็อกเป็นเลเวล55แล้วที่คุณเห็นกำลังเด้งอยู่นี่คือผมกำลังเติมเงินอยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยมาถึงเปิดคลิปมาปุ๊บเฮ้ยพี่เล่น Ragnarok Origin เลยเหรอพี่จะมาถึงพี่เปิดการ์ดเลยเหรอคือจริงๆผมเล่นมาตั้งแต่ตอนมันเปิดวันแรกนะครับที่โค้ด beta เดี๋ยวผมจะให้ดูของกับตัวละครก่อนนะครับก็วันที่ผมอัปเดตไปแล้วนะครับเพราะเดี๋ยววันนี้น่าจะตัน55นะครับก็จะเป็นของในตัวนะก็จะมีแฟชั่นแบบครบหมดนะครับยกเว้นแบบบางอย่างที่แบบเดี๋ยวรอ open ค่อยซื้อตอนนี้มันโค้ดก็เราลองหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นเซตพวก มอริแกนหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับทั้งเซตแล้วก็ธนูเบิลนะครับก็เดี๋ยวตอนเปิดมันจะมีธนูเบิลกับธนูดำนะครับที่แบบจะเลือกใช้ก็แล้วแต่คนถนัดแล้วกันแต่ว่าผมเล่นธนูเบิลก็การ์ดก็จะมีไม่เยอะนะครับส่วนสัตว์เลี้ยง10เกือบทุกตัวนะครับซามู10วาคิลี่10ไอตัวนี้6 5เดี๋ยวก็6นะครับตัวนี้ยัง1อีกอยู่นะครับเดี๋ยวก็2เหมือนกันส่วนตัวสีทองก็ตันเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ไล่ลงมาม่วงขาวอะไรก็ตันหมดแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันแล้ววันนี้ครับอย่างที่บอกนะครับการ์ดมันเข้ามานะครับวันนี้เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ผมก็เติมแพ็คอยู่ก็จะมีอัตรา drop นะครับอันนี้แบบขี้เกียจนะครับเป็นการ์ดฟ้าแล้วก็ใช้เพชรใช้เพชรเปิดเอานะครับแต่ว่าเรามาที่พรีเมียมเลยดีกว่านะครับพรีเมียมก็จะใช้เจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกแคสเนี่ยแหละเพื่อที่จะเปิดนะครับการเปิดเนี่ยไอ้ทุยการเปิดเนี่ยคือ500ครั้งเนี่ยได้การันตี1ตัวนะครับก็คือมันจะได้เศษนี่มามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณสามารถมาแลกได้แต่ระหว่าง500เนี่ยมึงก็ต้องได้ม่วงบ้างแหละวะใช่ปะเนี่ยครับการ์ดก็จะมีพวกแบบก็คุณก็มาดูเอาแล้วกันก็ทั่วไปอะ Ragnarok เราก็รู้กันอยู่นะครับเราก็จะมีการ์ดฟ้านะครับจากหน้าเมื่อกี้ด้วยเหมือนกันนะครับเป้าหมายหลักนะครับเป้าหมายคือไฮด้านะครับทำ damage demi-human นะครับก็คือกึ่งมนุษย์ก็คือมนุษย์นั่นแหละไอ้เหี้ย 20% นะครับแล้วก็การ์ดเหมืองเป็นไปได้ก็อยากได้พาสน่าด้วยนะครับเอาไว้ใช้แล้วก็เจ้า Archer Skeleton ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดไม่ได้2ใบเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ที่ผมอยากได้ที่เหลือถ้าได้มาก็คงย่อยไม่ก็ยัดสมุดมาเราก็จะเอาให้ได้ม่วงประมาณหนึ่งแล้วกันก็เดี๋ยวผมจะเปิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลมแล้วกันแล้วแต่ลมนี่ครับจะมีการจำกัดการซื้อต่อสัปดาห์500ครั้งนะครับ500ครั้งนะครับโอเคเราจะเปิดแบบเรื่อยๆนะเปิดแบบไม่รีบเพราะว่าเราทำคลิปนะคนดูจะได้ดูลุ้นกันด้วยกัน10ใบแรก นี่มินี่คือมันคือการลุ้นนะครับ โอ้โหทรงดูไม่ได้ม่วงเลยว่ะ ทรงดูแบบทรงติ่มอะโอ้โหขี้เกียมนะฮะก็จริงๆมันก็ใช้ได้แหละบางการ์ดบางใบนะครับเนี่ยอย่างใบนี้ก็ใส่ได้เพราะผมยังไม่มีใบการ์ดที่หัวเหมือนกันผมถาม rate คนในกิลมาแล้วเอาแบบเยอะสุดที่ผมเห็นนะ100ใบเนี่ยจะได้การ์ดม่วง3ใบนะครับก็ถ้าผมไม่เกลือก็ขอ3ใบอะไรใน100แล้วกันก็10ครั้งนะนี่ครั้งหนึ่งนะครั้งที่2เฮ้ยมันดูยังไงวะว่าแบบม่วงไม่ม่วงอ่ะมันดูไม่รู้เรื่องอะดิ ผมดูไม่เป็นนะแชทมันดูยังไงว่ามันมีบอกป่ะโอ้โห มาอีกแล้วครับขี้เกียจอีกแล้วครับไม่มีอะไรเลยนะครับรอบนี้ดูที่สีตุ๊กตาแต่สีตุ๊กตามันก็สีม่วงนะคุณผู้ชมสีตุ๊กตาก็สีม่วงนะครับแสงตอนออกจากหม้อไอ้นี่มั่วแล้วมึงพิมพ์ไปเรื่อยละไป มีแสงสีม่วงตุ๊กตาสีม่วง มันก็ไม่รู้ดูยังไงอะเนี่ยเหมือนเดิมฟ้าล้วนโอ้โห ไอ้ตายเถอะโรบินโอ้3แล้วยังไม่มีม่วงเลยคนดูขออนุญาตดื่มน้ำพักเบรกเลยแป๊บหนึ่งนะ ครั้งที่4ครับ ขอฟ้าล้วนขอฟ้า10ใบ ขอฟ้า10ใบ แล้วก็จัดมาให้ตามที่ขอครับ มันต้องมีสักรอบหนึ่งอะที่เปิดแล้วมันแปลกๆไปอะใช่ปะโอ้ไม่มีม่วงเลยอะไรวะคนในกิวเขาได้กันลืมเฮ้ยเอ็งเกินไปหรือเปล่าที่เผลอแบบจันฟุก เฮ้ยพื้นหลังเป็นสีส้มว่ะ ไอ้มันมีการ์ดม่วงจริงป่าวะคนดูมันมีจริงป่าวะ50ใบแล้วกูยังไม่ได้สักม่วง reset เอาใหม่ไป ไม่ได้วะมันเหมือนเดิมอะ กูไปเลยกูร้อนละกูร้อนละ ร้อนละ เฮ้ย มันจะไม่มีสีมันจะไม่มีเสียงเหรออ่ะคนดูอาจจะไม่เห็นนะครับเป็นการ์ดงูนะตรงนี้ การ์ดม่วงนะครับเป็นการ์ดงูก็คือกึ่มกึ่มอะกึ่มกึ่มอะเหมือนตัวเมื่อกี้ตัวมันจะเข้มเข้มป่ะแต่ม่วงออกหนึ่ง พื้นหลังม่วงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ชัดเลย แน่นอน สีอย่างงี้ม่วงสองใบเปล่า อ้าว สัตว์เอ้ยหลอกกูแล้วเสียหลักเลยโอ้โห มันล่อผมเสียเลยว่ะดอกนี้คนดู ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้คือฟ้าล้วนๆเหมือนเดิม ไปต่อครับใบที่100โอ้โห ไอ้เหี้ย100ม่วงออกหนึ่ง คนอื่นเขาได้ม่วงกัน3ใบ กูได้1เกลือจัดอันนี้คือเกลือจัดทิกก่อนขออนุญาตใช้ทิกแป๊บหนึ่งนะฮะม่วงทั้งตัวเดี๋ยวพี่จัดให้น้องฉลามก็ม่วงปีกม่วงชุดม่วงไอ้ม่วงไม่พอนี่ม่วงสุดอ่ะนี่ก็ม่วงประมาณหนึ่งละเลิกเต้นก่อนกูเลิกเต้นก่อน ผมดู replay มาแล้วหมีจะสีม่วงเข้มเลยนะอ๋อ ม่วงเข้มพี่จัดให้น้อง ฮึบ เฮ้ย เอา ไอ้เหี้ย <laughs> แล้วไฮด้ามาเฉยเอาไปว่าเมื่อกี้พื้นหลังมันหลอกเราคนดู พื้นหลังไม่เกี่ยวแล้วอย่างเงี้ย อย่างนี้คุ้ม ใช่ป่ะแต่เราได้ไฮด้าไงถือว่าคุ้มรีก่อนมันได้ไฮด้าไงต้องรีนิดนึงเข้าไปใหม่ โอ้ฟ้าชัด ชัดมากอันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมากไปต่อครับ โอ้โหชัดอีกแล้ว ชัดอีกแล้วควันฟ้าเนี่ยมาถึงควันฟ้าเลยอ่ะเนี่ยแล้วตัวสีฟ้า เนี่ยยังไงก็ฟ้าโอเคผมว่าผมเริ่มได้ละฟ้าล้วนตัวฟ้า เริ่มได้ละเฮ้ยหม้อม่วง โอ้ฟ้าอีกแล้วโอ้โหกระตุกให้กูดูด้วยว่าฟ้าจริงนะน้อง ไม่ติงนาง ไปต่อ เฮ้ย มึงให้ไฮด้ากูมาตัวเดียวจริงเหรออ่ะกูจะเปิด200แล้วมึงให้ไฮด้ากูตัวเดียวจริงๆเหรออ่ะกูถามหน่อยดิ โอ้โห อันนี้ผมไม่หวังละผมจะเปิดไปเรื่อยจนกว่าจะมีตัวม่วงอ่ะงี้ดีกว่าผมเปิดชิวเลยผมเปิดชิวเลยยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วไงผมเปิดชิวเลย ใช่ปะล่ะ แล้วเปิดชิวเลย สบายแล้วเราได้ไฮด้าแล้วเราไม่ต้องการอะไรแล้วคือได้หมดอะตัวอะไรก็ได้เอางี้ดีกว่าตัวอะไรก็ได้ผมพูดจริง ก็แปลกละแปลกจริงว่าแปลกจริง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เหมือนกันเหมือนเดิมมันไม่มีเสียงก็จริงแต่ว่ามันสีฟ้าไงโอ้เกลือมาก โอ้ เอาดีๆ น้อง เกม ถ้าอย่างนี้ตอน open นี่คือรู้เลยนะ คือกูได้ไฮด้ามามันก็คุ้มแหละแต่คือมันไม่มีม่วงอื่นออกให้ย่อยอะไรเลยหรอ เกม เฮ้ย เฮ้ย ไฮด้า เขาเรียกว่าคุ้มอย่างเงี้ย ไฮด้าอีกหนึ่งใบครับตึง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  ม่วงออกน้อยกว่าชาวบ้านแต่ได้ไฮด้าไง คือแสงตอนพุ่งเท่านั้นครับสรุปแล้วไม่เกี่ยวเลยว่าฉากพื้นหลังเป็นยังไงคือมันแค่ดูตรงตัวหมีอะเอาง่ายๆอะตัวหมีเป็นสีอะไรแค่นั้นเองไปต่อเลยเรามาขนาดนี้แล้วมันอาจจะออกต่อเนื่อง ฟ้าสนิท เป็นไง ฟ้าสนิททีละใบแล้วกันให้มันแบบพอดี7อะ คนดู 1 2 3 4อุ้ยสตูป5 6 7โอเคเราได้3ถ้าเราเอาอีกโหผมจะเหลือแค่ 20,000 จริงๆพอแล้วก็ได้ปะเพราะตรงนี้มันแลกได้แล้วเว้ยคนดูมันไม่ถึง500ครั้งนี่หว่าครั้งละ 2,000 ถ้า500ครั้งแลกได้2ใบเว้ยถ้าเราสุ่มเต็ม500ครั้งเลยอ่ะเราจะแลกได้2ใบครับคนดูนี่ไงนี่คือผมแลกเหมืองได้แล้วอ่ะ300ม่วง1 2ทองไม่แย่นะหรือเปล่าโอ้ไม่รู้อ่ะตอบยากเหมือนกันขออีกสักม่วงหนึ่งแล้วกันถ้างั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวหยุดโอเคปะขออีกสักหนึ่งม่วง โธ่เอ้ยโธ่ โธ่เอ้ยอย่างนี้ต้องไปต่อไหมคนดูมัน3ทองนะเว้ย300ใบได้1ม่วง3ทองแต่ผมว่าคนอื่นอ่ะได้ดีกว่าผมนะผมว่าผมเกลือนะเว้ยเอาจริง
ที่ดีที่สุด
เดี๋ยวขอดูหน่อยมันแลกอะไรได้บ้างแป๊บนึงนะผมขอเช็คก่อน โอเคนั้นเอาตรงนี้เป็น 7,500 โอเคปะเผื่อแบบแลกตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ยเผื่อแลก Archer Skeleton เอาอีกสักหน่อยนึงจะได้ปิดคลิปแบบสวยๆเผื่อ Hydra มาอีกใบนึงให้เด็กๆเขาร้องกันเรางมหน่อย คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะที่ผมเปิดนี่มันเกลือขนาดไหนนะคุณผู้ชม แต่ถามผมว่าเกลือไหมผมว่าเกลือนะแต่ว่าโอเคโชคดีที่เราได้ Hydra มา2ตัว ไป เปลี่ยนที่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 
คาฟรายินดีต้อน
ไม่เจอม่วงเลยอะเจอแต่แดงอะวันเนี้ยคนดูไอ้เจอแต่ทองพูดผิด เจอม่วงแค่ไอตัวงูอะตัวเดียวเลย อีก5ใบ 1 2 3 4และ โอเคฟ้าทองม่วง โอเคก็ประมาณแล้วนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้วันนี้ได้การ์ดอะไรบ้างนะครับก็ตามนี้เลยฮะคุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน นะครับ เนี่ยม่วงที่ผมได้เป็นอันนี้นะครับอันนี้เป็นทองแล้วก็มีด้วงอีกใบหนึ่ง นะครับประมาณนี้แหละนะครับยังไม่ได้พาซาน่าเลยว่ะคุณผู้ชมโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะอาจจะเป็น PVP Guild War นะฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันครับ คัด